อันนี้ไม่ทราบว่าเพื่อนๆเคยเห็นกันหรือเปล่านะครับ
ไม่ทราบว่าเคยเห็นหรือเปล่าผมผมแน่ไม่แน่ใจนะไม่แน่ใจ
เอ่อเพราะว่ามันหาดูยากนะครับ
เพราะมันหาดูยากครับผม
นี่คือดอกของผักหวาน
อันนี้ดอกตัวเมียนะครับ
วิธีดูเพศก็คือต้นไหนที่ออกดอกก็คือต้นตัวเมียใช่ไหมพ่อ
ไม่ใช่
อ้าว
เพราะตัวผู้มันก็ออกเหมือนกัน
อ้าวตัวผู้ก็ออกด้วย
ออกเหมือนกันแต่มันออกคนละที่ เหมือนกันอันนี้ให้ดูต้นตัวเมียหนึ่ง
ครับ
ต้นตัวเมียออกตามลำต้น
นะฮะ
สองช่อดอกเขาจะโต
ช่อดอกจะโต
ครับ
อ่า
อันที่สามที่เราดูก็คือ ดอกตัวผู้เขาจะไม่ค่อยออกตามลำต้นเขาจะออกตามกิ่ง
อ่า
จะออกตามกิ่งแบบนี้แบบนี้
อ่าฮะ
จะย้อยลงมาแล้วก็เป็นเป็นช่อเล็กๆนะครับ
ครับผม อ้าวแล้วพ่ออันนี้ตัวเมียเนาะ
อ่ะตัวเมียฮะ
ตัวเมีย แล้วเราไปดูตัวผู้กันก่อนดีกว่า
ไปดูตัวผู้ต่อไปครับอันนี้ตัวเมียชัดเจนนะฮะ
อือฮึ อือฮึ
ครับผม นะ เนี่ยเขาสวยอันนี้อันนี้ก็ อันนี้ยังไม่เก็บนะจะเก็บวันนี้เลยครับเพราะจะต้องลงตลาดนะต้องลงตลาดครับ
อือฮึ อ๋อนะครับ เดี๋ยวก็พ่อพ่อก็มีรายได้จากผักหวาน
ก็โอเคโอเคครับโอเคครับ
เนืองเนืองเนาะ ทุกอาทิตย์
ได้สองวันสามวันครั้งนะ
อือฮึ
เพราะมันมีหลายที่ <laughs> ขออนุญาตแนะนำตัวนะครับผมอาจารย์ประสิทธิ์ชัยญาติครับ อยู่ที่ตำบลท่าแร่อำเภอเมืองจังหวัดสกลนคร
วันนี้เราจะพูดถึงว่าจากคลิปที่แล้วที่เราได้ทิ้งทวนไว้ทิ้งท้ายไว้ว่าผักหวานมันมีเพศ
ครับ
อ่า
แล้วเราสังเกตยังไง
อ่าใช่พ่อ
อ่ะอันนี้เป็นจุดสังเกต
ครับผม
ถ้าผักหวานเพศเมียนะครับอันนี้อันนี้ก็เป็นต้นลูกของเขาเนาะแต่ปีนี้เขาออกไม่เยอะ
ครับ ครับผม
ปีที่แล้วออกเยอะนะ ถ้าผักหวานเพศเมียเขาจะออกตามลำต้น
อ่าฮะ
นะครับตามลำต้นแบบนี้นะ
วิธีดูเพศก็คือต้นไหนที่ออกดอกก็คือต้นตัวเมียใช่ไหมพ่อ
ไม่ใช่
อ้าว
เพราะตัวผู้มันก็ออกเหมือนกัน
อ้าวตัวผู้ก็ออกด้วย
ออกเหมือนกันแต่มันออกคนละที่ เหมือนกันอันนี้ให้ดูต้นตัวเมียหนึ่ง
ครับ
ต้นตัวเมียออกตามลำต้น
นะฮะ
สองช่อดอกเขาจะโต
ช่อดอกจะโต
ครับ
อ่า
อันที่สามที่เราดูก็คือ ดอกตัวผู้เขาจะไม่ค่อยออกตามลำต้นเขาจะออกตามกิ่ง
อ่า
จะออกตามกิ่งแบบนี้แบบนี้
อ่าฮะ
จะย้อยลงมาแล้วก็เป็นเป็นช่อเล็กๆนะครับ
ครับผม อ้าวแล้วพ่ออันนี้ตัวเมียเนาะ
อ่ะตัวเมียฮะ
ตัวเมีย แล้วเราไปดูตัวผู้กันก่อนดีกว่า
ไปดูตัวผู้ต่อไปครับอันนี้ตัวเมียชัดเจนนะฮะ
อือฮึ อือฮึ
ครับผม นะต้นผักหวาน ตัวผู้เราดูลำต้นก่อน
อ่าฮะ
นี่ลำต้นของเขานะครับ จะไม่ค่อยมีดอก
อ่าฮะ
มีก็จะมีประปลายเนาะมีประปลายนิดๆหน่อยๆแต่
อืม
กิ่งของเขาข้างบนนะอันนี้อันนี้จะอยู่สูงหน่อยนั่นเห็นไหมฮะ
ครับ
เห็นเห็นเห็นตรงตรงตรงที่ลำต้นตรงนี้ไหม
อ๋อนี่ครับ
อ่าจะมีบ้างนิดหน่อย
ครับ
แต่ส่วนใหญ่แล้วอยู่จามกิ่งนั่นเห็นไหมอ่านี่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 
นี่
ดอกเขาจะเล็กๆอย่างนี้นะเล็กๆอย่างนี้นะ
เดี๋ยวนะครับพ่อ
ครับ
ลักษณะดอกของเขาก็ ผมมองแล้วมันไม่แตกต่างกันเลยนะพ่อนะ
แตกต่างความขนาดนะขนาด
ขนาด
อ่าแล้วก็ที่เขาที่เขาออก
ลักษณะช่อเหมือนกันเป๊ะเลยนะผมผมไม่ไม่ผมไม่มีความสามารถในการแยกนะพ่อเนาะ
เหมือนกันเหมือนกันเหมือนกัน ครับ ครับเหมือนกันครับ
แต่ว่าดอกเนี่ยเขาจะออกตามกิ่งใช่ไหม
ก็ออกตามกิ่งได้ไหม
โอ้นี่นี่นี่อย่างนี้ป่ะพ่อ
นี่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 เอออย่างนี้อย่างนี้นี่เขาจะออกอย่างนี้ออกตามกิ่งแต่ลำตามลำต้นนี่ไม่ค่อยจะมีนี่นี่นี่เวลาเขาแก่ไปแล้วเขาจะเป็นแบบนี้
อืม โอ้
นี่นี่นี่จะออกบานแฉะไปแล้วก็เหี่ยวเฉาไปเลย
อืมแต่ว่าต้นตัวเมียนี่เขาจะออก
โอ้ยตัวเมียเขาจะอยู่เหมือนเหมือนกับเหมือนกับ
เหมือนเมื่อกี้เนาะที่เราได้ดูเนาะ
คลิป เออเหมือนกับคลิปคราวที่แล้ว
อืม
มันจะออกหลามไปหมดแล้วไม่มีเหี่ยวนะของเขาจะไม่เหี่ยวไอ้พวกนี้จะเหี่ยว
อือหือ
เหี่ยวเฉาไป
อ๋อ
นะครับถือว่าเขาเขาหมดอายุของเขาเขาจะอยู่ได้ไม่นานไม่ออก
พ่อก็เลยต้องปลูกตัวผู้กับตัวเมียเพื่อให้เขาอ่าผสมเกสรกันใช่ไหมพ่อ
ไม่ใช่
เอ้า
ผักหวานเขาเป็นดอกสมบูรณ์เพศของเขาอยู่แล้ว
หมายถึงหมาย
ในต้นเดียวกันเขามีทั้งเพศผู้เพศเมียที่เป็นต้นตัวเมีย
อือฮึ
จะเป็นดอกสมบูรณ์เพศ
หมายถึงมีมีแค่ต้นตัวเมียเขาก็สามารถออกลูกได้
แต่ ใช่แต่ต้นตัวผู้เนี่ยเป็นดอกไม่สมบูรณ์เพศ
อ่าฮะ
คือไม่มีเพศเมีย
อืม
เขาจะมีแค่ดอกของเขาก็คือเกสรของเขาตัวผู้ตัวเดียวเท่านั้นเขาก็เลยไม่ออกลูกไง
อ๋อแปลว่าไอ้ต้นตัวผู้ที่เราเห็นนี่ก็คือเขาออกดอกก็จริงแต่
จริง
พอถึงระยะเวลาที่เขาจะออกเป็นเป็นลูกเขาไม่ออก
ไม่มี ไม่มีไม่มีไม่มีเพศเมีย
อ๋อ ออกมาเป็นดอกเสร็จแล้วเขาก็ร่วงโรยไป
ก็ร่วงโดยไป
อืมไม่เหมือนตัวเมีย
หมด ไม่เหมือนตัวเมีย
ตัวเมียจะออกมาเป็น
ตัวเมียออกมาก็จะมีทั้งดอกตัวผู้ตัวเมียอยู่ในอยู่ในต้นเดียวกันอยู่แล้ว
มันก็เลยมาจะเป็นเป็นลูก
ก็ออกมาเป็นลูก
อ๋อ
ก็กลายเป็นเขาเรียกว่าดอกสมบูรณ์เพศ
ครับแล้วไอ้ลูกเนี้ยใช่ไหมพ่อพ่อก็เก็บไว้แล้วก็ ส่งเมล็ด
ครับ
ให้เพื่อนๆที่สั่งไว้
ครับครับครับที่สั่งเอาไว้
ซึ่งว่าตอนนี้ออเดอร์ก็ค่อนข้างหนาแน่น
ล้นหลามเลย
ล้นหลามนะครับแล้วถ้าคนที่ยังสนใจผักหวานอยู่อะอยากจะได้เมล็ดพันธุ์นี่ยังสั่งจองมาได้อยู่ไหมครับ
นะ ก็ยังพอสั่งจองได้อยู่
ครับ
ก็รีบๆหน่อยนะครับรีบๆหน่อยเพราะกลัวกลัวมันจะเต็มก่อน
ถ้า มันจะหมดก่อนเนาะ
ค่าหมดก่อนผมกลัวกลัวจะว่าเออสั่งมาแล้วเอ้ยทำไมไม่ได้อะไรทำนองนี้ก็
ครับ อะไรก็
ก็คือเขาเขาเป็นธรรมชาติของเขาเนาะ
ครับ
เราก็ไม่รู้ว่าผลผลิตเขาจะให้เราเยอะขนาดไหน
ต้นตัวผู้ตัวเมียเนี่ยเราก็สามารถเก็บยอดจากต้นตัวผู้ได้เหมือนกันใช่ไหมครับ
เหมือนกันครับ
อืม
สีเดียวกันด้วย
ไม่ใช่ว่าพ่อบอกว่าโอ้ยต้นนี้ต้นตัวผู้ฉันโค่นตัวผู้ทิ้งไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่
อืม
เพราะยอดเขาก็เก็บได้เหมือนเดิมยอดเขาก็เป็นพันธุ์เดิมของเขานั่นแหละสีทองก็คือสีทองเหมือนเดิมไม่มีการเปลี่ยน
อืม อืม ก็ให้ยอดเหมือนเดิม
เหมือนเดิม
ถ้ามีคำถามอะไรก็สามารถโทรมาสอบถามได้เนาะพ่อเนาะ
ได้เลยครับยินดีครับยินดี
ครับก็สามารถโทรมาได้ที่เบอร์
ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ห้า สี่ เจ็ด สาม เจ็ด สาม
ยินดีทุกคำถามเรื่อง
ยินดีทุกคำถามตอบทุกเรื่อง
ผักผักหวาน
ผักเกี่ยวกับผักหวาน
โอเคครับ
ไม่ปิดบังอย่างที่ผมบอกแล้วบอกให้หมดไส้หมดพุง
ครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอบคุณพ่อมากเลยนะครับที่เมตตาให้เกษตรซอกกราวนะครับได้มาถ่ายทอดความรู้ที่สะสมมานานนะครับ
ครับ ครับผม
สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากคร
ครั
บั
บสวัสดีครับ
รับชมคลิปนี้นะครับ เสร็จแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วมีคำถามอะไรเกี่ยวกับผักหวานนะครับ สามารถสอบถามพ่ออาจารย์ประสิทธิ์มาได้เลยนะครับ ผมยินดีตอบทุกคำถามครับผม